สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับครูอ้อนะคะ คุณครูที่สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ในคลิปที่ 4 นะคะครูอ้อขอทบทวนนิดนึงนะคะ โดยคลิปที่1นะคะก็จะเป็นเรื่องของพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ ซึ่งครูอ้อได้มีการทบทวนนักเรียนว่ามีกี่รูปกี่เสียงนะคะ ส่วนคลิปที่ 2 และคลิปที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องของไตรยางศ์3หมู่ ซึ่งไตรยางศ์ทั้ง3หมู่นี้นะคะก็จะไปเชื่อมโยงกับพยัญชนะทั้ง 44 ตัวนะคะที่เราได้เรียนกันไป ส่วนในวันนี้คลิปที่ 4 จะเป็นเรื่องของสระนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูอ้อจะเจาะจงและให้ความรู้นักเรียนลึกลงไปจากคลิปที่1นะคะ โดยคลิปที่1เนี่ยจะบอกแค่ว่าสระมีกี่รูปกี่เสียง แต่ในวันนี้นะคะจะมาแบ่งแยกนะคะเสียงของสระนะคะ ซึ่งวันก่อนเราได้เรียนกันไปว่าสระมี 21 รูป 32 เสียงใช่ไหมคะแต่ยังไม่ได้พูดถึงว่าสระหมายถึงอะไรเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก่อนจะไปเรียนรู้ว่า 32 เสียงที่เราได้เรียนกันไปเนี่ยมันแบ่งแยกเป็นกี่ประเภท ก่อนอื่นต้องไปรู้ว่าความหมายของสระคืออะไรก่อน ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เด็กๆรู้หรือไม่คะว่า สระคืออะไร
สระคือเครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมา เสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอโดยตรง ตามหลักภาษาไทยถือว่าพยัญชนะจำเป็นต้องอาศัยสระจึงจะออกเสียงได้ ถ้าพยัญชนะไม่อาศัยเสียงสระก็ออกเสียงไม่ได้ สระในภาษาไทยแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1 รูปสระ 2 เสียงสระ รูปสระทั้ง 21 รูปมีดังนี้ 1. วิสัญชนี 2. ไม้หันอากาศ 3. ไม้ไต่คู 4. ลากข้าง 5. พินอิ 6. ฝนทอง 7. นฤคหิต 8. ฟันหนู 9. ตีนเหยียด 10. ตีนคู 11. ไม้หน้า 12. ไม้ม้วน 13. ไม้มะลาย 14. ไม้โอ 15. ตัวอ 16. ตัวยอ 17. ตัวว 18. ตัวรึ 19 ตัวรือ 20 ตัวลึ 21 ตัวลือค่ะ ส่วนในเรื่องของเสียงสระนั้นรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เราไปศึกษาพร้อมๆกันจากคลิปวิดีโอนี้ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ ยังจำกันได้ไหมครับ ว่าสระในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่เสียง สระในภาษาไทยมีทั้งหมด 32 เสียง คือ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเอ สระเออ สระอำ สระไอ สระไอ สระเอา รึ รือ ลึ ลือ โดยสระทั้ง 32 เสียงนี้ แบ่งออกได้เป็น สระเดี่ยว สระประสม และสระเกิน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลยครับ เริ่มจากสระเดี่ยวคือ สระที่เกิดจากฐานเพียงฐานเดียว มีทั้งหมด 18 เสียง ดังนี้ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ ส่วนสระประสม คือ สระที่เกิดจากสระเดี่ยวสองเสียงมาผสมกัน มีทั้งหมด 6 เสียง ดังนี้ สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ และสุดท้ายสระเกิน คือ สระที่มีเสียงของพยัญชนะปนอยู่ มีทั้งหมด 8 เสียง ดังนี้ สระอำ สระไอ สระไอ สระเอา รึ รือ ลึ ลือ
นอกจากการแบ่งสระออกเป็น 3 ประเภทแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระเดี่ยว สระประสม หรือว่าสระเกินนะคะ เราก็จะมีการออกเสียงสระให้เป็นในรูปของสระเสียงสั้น และสระเสียงยาวครูอ้อมีรูปนะคะ ให้นักเรียนได้ดูกันในการแบ่งสระทั้งสระเดี่ยว สระประสม และสระเกิน ว่าเวลาออกเสียงแล้วสระเหล่านี้นะคะ จะออกเสียงสั้นหรือเสียงยาวไปชมกันค่ะ
ลักษณะในการออกเสียงสระทั้ง 3 ประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระเดี่ยว สระประสม หรือสระเกิน เราก็จะออกเสียงสระเดี่ยว เป็นสระเสียงสั้น 9 เสียง สระเสียงยาว 9 เสียง ส่วนสระประสม เราจะออกเสียงสระเสียงสั้น 3 เสียง สระเสียงยาว 3 เสียง สระเกินนะคะ เราก็จะออกเสียงสระเสียงสั้น 6 เสียง สระเสียงยาวแค่ 2 เสียง ดูตามภาพได้เลยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับการออกเสียงสระที่ครูอ้อได้อธิบายในภาพให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะก็จะส่งผลกับการทำแบบฝึกหัดแผ่นนี้นะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะเป็นการที่จะให้นักเรียนเนี่ยเขียนว่าสระเดี่ยวนะคะ เป็นสระเสียงสั้นคืออะไรบ้าง สระเสียงยาวคืออะไรบ้าง ส่วนสระประสมนะคะมีสระอะไรบ้างนะคะ อีกแผ่นหนึ่งนะคะก็จะเป็นการบอกว่าสระเกินมีสระอะไรบ้างนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ที่ได้เรียนมาทั้ง 4 คลิปนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์คำนะคะ เดี๋ยวครูอ้อจะมีสไลด์ตัวอย่างและอธิบายให้ฟังตามคลิปนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ จบด้วยการยกตัวอย่างนะคะ หวังว่าคงจะทำได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่เป็นตัวอย่างของแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน เช่นคำว่าเจอ คำศัพท์คือคำว่าเจอ พยัญชนะต้น คือจอจาน หมู่อักษรเป็นอักษรกลาง สระเออ สระเป็นสระเสียงยาวค่ะ ตัวอย่างที่ 2 คำว่าถือ คำศัพท์คือคำว่าถือ พยัญชนะต้นคือถอถุง หมู่อักษรเป็นอักษรสูง สระอือ ซึ่งเป็นสระเสียงยาวเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน คือคำว่าคัด คำศัพท์ก็คือคำว่าคัด พยัญชนะต้นคือคอควาย หมู่อักษรเป็นอักษรต่ำ สระอะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้นค่ะ แบบฝึกหัดที่ครูอ้อยกตัวอย่างมาให้นะคะ หวังว่าคงทำกันได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทำนะคะ